โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแต่พอได้เฮ็ดแต่พอได้เบิ่งซื่อๆนะ
โอ้ยได้เงินผมเด้อ
อืม
คนติดตามมึงก็สามสิบคนอยู่ โดดเรื่องเอานี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอัดท่อนิ้ว
สวัสดีครับผม
นี่
อาร์ตไฟทอนิวครับผม
จานต้อยจัดท่อนิ้วให้ครับมื้อนี้
สายสีแห่งเมืองพิบูลบ่
<laughs> ครับเพิ่นกำลังเร่ง กำลังเร่งหัวบอกอยู่ ครับ เอาทรายมีการเอาทรายใส่พร้อมเลยครับนี่ เอาเอาใส่มันเป็นหยังครับ
เอาใส่มันงามครับผม
อืมคันคันคันบ่ทรายใส่นี่มันสิเป็นตูดๆตีๆแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
ใส่ตรงแหงพร้อมเด้
ถ้าทรายเปียกก็บ่ได้เลย
แม่นครับต้องใส่แหงครับ
เราต้องกรอกให้เต็มเลยบ่ครับ
แม่นครับผมต้องกรองให้เตรียมครับ ตะบัดทุกแนวครับ คนนี่แห้ง ตะบัดอยู่ครับคน
สมบ่ติดยินดีสมฟรี
แม่นครับ ผมนำสมหอดบ้านครับ
<laughs>
เห็นคนผมนำสมหอดบ้าน
นี่ครับ ทางนี้เพิ่นก็กำลังอัดท่อสอง
หาตัวก็ไปตัวทีเลยกูบ่จักดีกับนี่เลย
แต่เอาดินเหนียวใส่มันอยู่เป็นหงไฟครับ
อืม เฮาเฮาเฮาเคยลองเอาดินเหนียวใส่บ่ครับ อ๋อ เพิ่นสิอัดซัดแล้วครับบัด
ยามจูดมันบ่ยากดอกยาม
แค่นั้น
เปิดเครื่องนะครับ
หางห้อง
หัว
แกนมา
แล้วบา
มันใหญ่โพด
เก็บกระดาษงอกน้ำบ่ทัน
เดี๋ยวมาถามเบิ่งอีกทีหนึ่งตอน เอาออกจากบล็อกครับ